สวัสดีครับพบกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะคะ
โอ้ยแม่รับใจของเราหรอ
มากับมาทายเจ้าล่ะสิเอาให้
เอาสิค่ะให้หนักไปเลยไปเลย
เออแม่ค่ะ
คนไปตั้งเขาของเขามาก่อน แม่ย่างมาท่านหลังเรื่องมาสั่งเสียงค่ะ บอกฟัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องฟ้าฮอดโฟกพระนครรัชดาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป หานะคะว่าพี่เพื่อนอยู่ไสกันนะคะ นี่แหละโฟกมานำ
ฟ้า คือมีคำว่าบ้านสาวน้อยวะ นั่นไง บ้านสาวน้อยยินดีต้อนรับ
ไป
เอาไป <laughs> เพื่อนทางเลย
ร้านเจอไว้กับเราต่าง คือว่าบอกว่ารถมันดับ นี่แม่เอาเขามาจอดพี่แม่ นะนี่พอกันมานี่แม่อ่าน
เออบอกเขาแล้วแล้วบอกเอามา โอ้ยอยากไปตัดผมจัง เห็นพี่แซคตัดผมแล้วอยากตัดผม
ก็นั่งวินไปตรงนี้ให้เขาไปส่งเขาก็รออยู่
ไม่เอา จะเดินไปเอา
ก็คือว่าสิไปตัด
ที่ไปตัดอยู่แต่งหน้าให้ลูกสาวเลี้ยวก่อน หรือว่าจะติดแต่งเอง อาจารย์ดนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฮอดี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ ลูกยักษ์
ไอ้กินเลยแม่จ้ะ
โอ้ยอยากถ่ายคลิป อยากถ่าย เข้าไปเลยค่ะ พี่ต่อสวัสดีครับ มากับน้องฟ้า
ฟ้าใสวันนี้ยืมทุนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ชุดนางเงือกเหรอ
แล้วนะ
ไม่ได้เอามา เอามาไหม
ฟ้าใหญ่เขาที่จะใส่ลูกบอลไข่งานเข้านี่จะเป็นนางเงือก
อุ้ย ชุดเงือกมันอยู่ในร่างไงอ่ะ ร่างไงเอามามาสั่นแล้วมาก่อน
ก็เอามา
โอ้ยมาจะซบมาเต้นบ่
อืม
ถ้าเรารถมาทุกขั้นกับนี่เบิ่งที่ร่างไง ก็ว่าแต่ กินไก่ไม่ได้กินข้าวกินไก่
กินไก่
นี่แน่หมองกินค่ะโอ้กินแล้วนี่ก็ยังน้องฟ้า
นี่ท้ายฉากอาร์มท้ายแล้ว น้องข้าไปยืนที่ล่ะ
ฟ้าจางสวยเลย น้องฟ้า
ยืนให้แม่ทาย เอามันคือว่ามีเรื่องโกรธ
จัก อยู่นะ
<laughs>
ของท่าลูกก็บ่มีน้องฟ้า
โอ้ยฮ้อนบ่ย่างไปดอก บ่ย่างไปดอกเท่ากับย่างคือเก่า เมืองแม่ลูกคู่นี้แอดมินฟ้าใสกับ
น้องฟ้ายังน้องฟ้า เดี๋ยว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 
เออไม่ใช่แอดมินแม่ปานกับน้องฟ้าใส
เอาข้ามทาง
อะไรฟ้าจะไปทำอะไรน่ะ ไม่ได้กินยังอ่ะ
ต้องอย่างฟันอยู่
วันไหนยังคะ
หนูจะเอาอะไรคะลูก
เอาอย่าง
หนูอยากกิน
ไงพ่อนัน
ตำปลา
พ่อนันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินอะไร
เอาพ่อลูกกินตำบักหุ่งมา
ตำบักหุ่ง
น้องฟ้าไม่อยู่บนตักฟ้า
เขาขายให้อยู่บ่ ผู้ให้เนี่ยเขาขายให้อยู่บ่ตำบักหุ่งอ่ะ
อ้าว
พูดดีปะเนี่ย
แล้วพูดไม่
เออกินตำบักหุ่ง
บอเตือดู
เพราะนะเนี่ย นี่ไงเมนูอาหารแม่ทิ้งให้ก่อนนั่งเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
เลือดว่ายามไปซื้อเย็นมากที่หาซื้อหูฟังยังมาหูฟังมันพัง
อิ่มกันนี่
อืม
มันติเสื่อมต่อได้บ่นี่ ถ้ามีแบตไป
ตามเนี่ยตำกุ้งบ่
มียำหอยนางรมไหมคะ เอายำหอยนางรม
มาพากันกินข้าวเบิดแล้วมีน้ำฟาดใส่
อิ่มแล้ว
ยิ้ม
ตำปลาไม่เผ็ดค่ะ
ก็
เผ็ดน้อย
ก็อิ่มแล้ว
อยากกินอีกอันเดียวอันเดียว
กินข้าวขาหมูมาแล้วกินไก่ KFC มาหันขึ้นรถมานี่แหละ
กุ้งแช่น้ำปลา
กินตำบักหุ่งอีก กาว่าเสียท่านแม่เลยบอก
แล้วก็พี่กับน้ำแข็งค่ะ
<laughs>
ซี่คนเล็กกว่าใหญ่
ไม่บาดใจ
ขวดใหญ่ก็ได้
กินเนี่ยมันท่านแม่เร็วๆนี่
แม่จ้า เนี่ยทำตำมูลค่ากินเสียงมันออก
เราจะได้ไปแต่งตัวจักโมงเหรอบ่ได้เลยจักโมง
เออ
ยังไม่ทันรู้เลย
แต่งซ่าซ่าค่อยงามแต่งฟ้าวบ่งาม
แมน
กำหนดการยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ากี่โมงกี่โมง
2 ทุ่มต้องเสร็จ
จริงใช่ไหม
โอ้โอ้
แอดมินมานั่งแน่บ่จ้า
เดี๋ยวแม่เซ็น
ยาไปบอก
ราคา
แม่ไปบอกพ่อเอารถมาไว้พี่อยู่
ให้ดูนะ
เอาข้างในอยู่
เรื่องเวลา
พ่อบอกเราก่อน เรานั่งก่อนแล้วเขาได้อยู่เดี๋ยว
พอพญาได้ยังดันจ้า
หูฟังพ่อไปซื้อหูฟังมาอันเก่ามันพังไหมอันเก่ามันใส่มา3 ปีแล้ว2 ปี3 ปีแล้ว
แบบนี้เหรอแบบกันเหมือนกันนี่เหรอ
เนี่ย
แบบนี้เลยใช่ไหมที่พัง
เนี่ยที่มันพังก็แบบนี้แหละ มันใส่มาถึงอายุขวบแล้วแต่ว่าพอท่านเสียบไฟมันมีอยู่ไฟไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าลองเชื่อมต่อดูก่อน
พี่อามทำไมภาพไม่ชัด
น่าใช่หลังเบอร์หรือเปล่า
เออ
แม่เอาแกเอาโหมดนี่ไง โหมดภาพยนตร์
อุ้ยมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันย้อนแสง มันชื่ออะไรอาซากิ
อุ้ยพี่อามทำยังไงอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย
กดชัตเตอร์กดลงที่คน
นั่นแหละเห็นแค่หน้าเฉยๆไม่เห็นอะไรละ
เห็นไหม มันไม่มันเบลอเหรอ
เบลอไปหมด
ถอยรถเอ้ยถอยรถเอาเพื่อสิกลับรถมาเข้า
อ๋อมันก็มีแต่อันนี้แหละมันสิเสียบจังไหนบัด
มีเคสพร้อม พอต้องมีหัวเองเลย
รถพี่
หัว USB อ่ะ
นั่งรถจังได
หนึ่งค่ะ
อ๋อใช่อยู่มันเป็นสายนี่เดียวกันอยู่
มาไหน
ใช่
ที่เจอคนเดียวหัวจะที่ไหนอะไรแล้ว ผมมีทางเนาะกลับมาทางนี้ เนี่ย คนบอกว่า
อ่ะแม่ถือให้แป๊บนึง
มันปึกมันหากันบ่พอ
แม่กดโหมดอีหยังอ่ะภาพบ่ชัดเลย
มันหากันบ่ทันพออยู่นี่แหละ
พอต้องเชื่อมไหม
ไม่ได้กดหมดยังเลย
กดโหมดภาพยนตร์มันเหรอ